โอเคครับ โอเคครับ ดึงคันโยก safety ครับดึงคันโยก safety ดับเครื่องยนต์ครับ
เรียบร้อย ดับเครื่องยนต์ดับแอร์ด้วยไหม
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็นั่งรอบนเครื่องจักรสักครู่ครับ
อยู่ในขั้นตอนการวัดนะเพื่อนๆอาจจะมา ดูกันนะครับว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับเปิดประตูหน่อยร้อนนะครับ ผ่านไหมเนาะนะครับ
เอา306ครับ
ตื่นเต้นครับทุกคน นี่อยู่ในข
306ครับ
ั้นตอนวัดนะครับความกว้าง
กว้าง160ครับ
โอ้ <laughs> เลยแล้วเขาเอาแค่13เนาะ
160
เกิน
ลึกจุดที่1 90ครับ
เฮ้ย
90ครับ
90 เซนเหรอ ใกล้เคียง
จุดที่ 2 93ครับ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียงเพื่อนๆไม่เป๊ะแต่ก็ใกล้เคียงครับ
93ครับ
<laughs> แต่มันกว้างเกินนะไม่รู้เขาท้องบ่อหรือปากบ่อ ตรงนี้น่าจะสูงนะ
ลึกจุดที่ 360ครับ60ครับ โอเคครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข11นะครับเดี๋ยว standby บนเครื่องจักรสักครู่นะครับ
แล้วให้เรากบไว้ไหม
ต่อให้ staff ออกจากพื้นที่นะครับ แล้วรบกวนผู้แข่งขันหมายเลข11นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็กลบหลุมคืนให้กับทีมงานด้วยนะครับ
กลบ <laughs> ว้าขุดแล้วก็ควรกบใช่ไหม อ่ะ ขุดเองต้องกบเองนะครับแหมนะทดสอบ ไม่มีในข้อสอบใช่ไหม ไอเรื่องความการกบนะ แล้วก็ถ้าดินกองใหญ่แบบนี้นะ เราก็ทำการ นะก็จ้วงลากนะครับกบนะ ต้อง มันอยู่ในข้อสอบไหมเนี่ยเรื่องการ กลบคืนเนี่ย อาจจะอยู่ในข้อสอบก็ได้นะโดยที่เขาไม่ได้บอกเรานะเพื่อนนะ <laughs> ต้องกลบคืนให้อย่างมืออาชีพนะเพื่อนนะอย่าเลอะอย่าเปื้อน พื้นที่เขามากครับเดี๋ยวอายฮะ ขอบคุณพี่เพื่อนนะครับที่รับชมเนาะวันนี้บ่าวบนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับ เกียรติได้มาเข้าร่วมนะครับทดสอบ ข้อสอบนะครับในการ ใช้ฝีมือในการขัดนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะดีใจมากๆเลยที่เมโทรแคท หรือแล้วก็ผู้บริหารเรา ที่บ่าวบนทำอยู่นะบริษัทที่บ่าวบนทำอยู่นะครับ เล็งเห็นแล้วก็ให้ โอกาสบ่าวบนได้มาแสดงฝีมือนะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทนั้นนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ ถึงจะไม่ผ่านก็ดีใจแล้วครับที่ได้เข้ามาร่วมนะ ตรงนี้เราจะใช้หลังมุงกี่นะครับดันเข้าไปนะครับ เราจะไม่ใช้ฟันนะเพราะว่าฟันมันเก็บได้ไม่ละเอียดนะครับ ก็ ใช้หลังมุ้งกีตูดไปฮะ ตูดไปให้เห็นปลายหญ้าแล้วก็พอละ โอ้แรงดีนะเพื่อนนะแรงสวิงดีมากเลย แรงสวิงของคันนี้นะครับ323 GX นะคันนี้เทอร์โบคู่ด้วยนะเจอแรงแข็งเนี่ย น่าจะสุดยอดเลยนะเสียดายที่ไม่ได้ลองขุดดินแข็งนะ ถ้า ยืมไปขุดลูกรังสักวันนี่คงจะดีมากๆเลยนะครับ มันมี เทปนะครับขึงไว้อยู่นะเรา จะไม่ทำเทปเขาขาดนะเพื่อนนะ เอ้าขาด <laughs> อยู่ในข้อสอบไหมเนี่ย
โอเคครับผู้เล่นหมายเลข11ขอบคุณมากครับรบกวนช่วยวางมุ้งกีลงแล้วก็ดับเครื่องเลยครับเดี๋ยวทีมมีเดียเราจะเข้าไปถ่ายรูปท่านพร้อมกับตัวเครื่องจักรครับ
แล้วนะครับ ครบแล้ว ครับ เราให้วางมุกี้นะครับยังไม่เสร็จเลยฮะ ถอยออกมาครับ ปักลงพื้นแล้วก็บีบแตรนะ
ครับดับเครื่องยนต์ดึง safety ครับแล้วเดี๋ยวรบกวนเปิดประตูลงมายืนข้างตัวรถนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูป
ดับเครื่องยนต์ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการทดสอบการขุด ไม่รู้ผ่านไม่ผ่านนะครับก็จบลงไปแล้วกับการทดสอบข้อสอบนะครับในด่าน วัดฝีมือนะฮะก็เขาให้ขุด1 เมตร กับความกว้าง1 เมตร 35เนาะ ขุดออกไป <laughs> มันกว้างออกไปอีกเนาะก็ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแต่ก็หวังว่าน่าจะใกล้เคียงนะครับไม่เป็นไรครับผมไม่ผ่านไม่เป็นไรแต่ก็มีความสุขดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน ของ caterpillar นะครับดีใจมากๆที่ได้มาร่วมเนาะเดี๋ยวจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะได้เวลางานละขอบคุณมากๆครับฝากเพื่อนๆติดตามช่องบ่าวอุบลมักจกเลยด้วยนะครับนะมีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ชมสิ่งแบบนี้อีกนะฝากด้วยครับ